หัวดีใช้ได้ครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมคัมภีร์ตะกร้อนะครับที่สนามประเวศนะฮะ วันนี้เรามาชมนะครับเจ้าอุ้ยบางชันนะฮะวันนี้ เดี๋ยวไปข้ามฟรีนะครับกับเจ้าบ้านนะฮะนนท์ประเวศนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงกลางเกมนะครับเราจะไลฟ์สดให้ได้ชมกันนะฮะ1-5นะครับตอนนี้เจ้าอุ้ยตามอยู่นะครับความสดเนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะนนท์ประเวศนะครับ นี่ครับโดนเกี่ยวไม่อยู่ครับ อันนี้นี่คือเป็นเวทที่ น่าติดตามนะครับในอนาคตนะฮะ อุ้ยบางชันนี่อายุก็ยังไม่มากนะครับโอกาสพัฒนาก็มีนะครับ อุ้ยบางชัน นี่ครับลูกปาดครับ ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่อุ้ย1-5โอ้โหหนุ่มอีสานใต้เรา1-5ครับ เจอนนท์ประเวศไปไม่เป็นเลยครับ2-5ครับ ครับตอนนี้สกอร์2-5นะครับ อุ้ย บางชันเริ่มไล่มานะครับ อุ้ยบางชันนี้นะครับล่าสุดนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับอยู่เสรีไทยนะฮะเอาชนะเจ้าคามสุรินทร์ได้นะฮะ ตอนที่เสรีไทยนะฮะโปรโมเตอร์ฟูจัดขึ้นมานะครับ ส่วนนนท์ประเวศนะครับ อยู่แปรข้ามฟรีนะฮะก็ นะครับสูสีกับปีศาจตะกร้อนะครับ แล้วก็แพ้เทพโยนะฮะที่สนาม ศรีนครินทร์64นะครับแต่สนามนี้เทพก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าดูครับลูกเสิร์ฟโอ้โห นะครับ ตัดหน้าขวานะครับเจ้าอุ้ยถนัดซ้ายนะครับ ไม่ง่ายนะครับสำหรับอุ้ยบางชันนะครับเข้ามาในประเวศนี้นะฮะถือว่านนท์เป็นต่อนะครับ หน้าซ้ายนะฮะตัดซ้ายตัดขวายิงท้ายยิงขวานะฮะ โอ้โห นะครับ แต้มเท่าไหร่เลยเนี่ย อุ้ย เท่าไหร่2-6อ่ะ2-6นะครับ อุ้ยบางชัน3-6นะครับ อุ้ยบางชันนี่คือ รู้สึกว่าจะเพิ่งเลิกงานนะครับ แล้วก็เข้ามาประเวศเลยนะฮะ ก็ เจอนนท์ประเวศนี่ก็ไม่ง่ายนะนี่ครับ โดนแล้วครับนนท์ประเวศนะฮะลูกนี้ไม่เด็ดขาด โดนเกี่ยวนะฮะดูครับยังอยู่อีกครับ เอา อุ้ยบางชันนะครับ นึกว่าจะเอาแต้มนะครับลูกนี้ฮะ นะครับถือว่าเป็นเหลี่ยมนะครับ ซ้อมหนักนะครับสำหรับ เจ้าโอนนท์ประเวศนะฮะ6-3ครับ อุ้ยบางชันลากเข้าไปฮะ เอา แต้มได้แล้วอุ้ยทำไมเสียแต้มอีกแล้ว นะครับอุ้ยไม่มีสภาพอะไรเลยนะครับดูสังเกตนะฮะ ปาดออกนะครับ7-3นะครับ หน้าซ้ายโอ้โหลูกเสิร์ฟ นนท์ประเวศนะฮะน่ากลัวครับสนามนี้ฮะฟิตนะครับ3-7นะครับ4-7นะครับ ทำเสียหลายลูกเลย นะครับตอนนี้สกอร์ขึ้นมาเป็น4-7นะครับ สายนนท์ประเวศลากขึ้นมา โอ้ได้แต้มนะครับ5-7นะอันนี้ผมแจ้งท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะบางท่านอาจจะยังไม่ ทราบเวทของนนท์ประเวศนะฮะผมจะบอกนะครับเวทเดียวกับปีศาจตะกร้อนะครับ อุ้ยนี่ก็น่าจะดูเหนือกว่านะฮะเหนือกว่าปีศาจนะครับ โอ้ฝานแตงครับ พื้นแน่นนะครับ นนนี้พื้นฐานเป็นตัวชงนะครับ อุ้ยก็เช่นกันนะฮะไม่ใช่ตัวทำ นะครับ7-5ครับ ไปนะครับยกขึ้นมาโอ้โดนเกี่ยวนะครับนี่ครับ นนท์ประเวศไม่เด็ดขาดก็เอาคืนไปครับนี่ครับ โอ้ ครับผมเคยเตะกับนนท์ประเวศนะฮะที่ลงใน YouTube นั่นแหละครับ เมื่อก่อนนะฮะตอนนี้ผมไม่ได้ฟิตขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเดี่ยวใหม่น่าจะเสร็จนนท์หรือเปล่านะฮะ แต่นนท์ไม่รับแขกให้เทพโยนะฮะนนท์บอกว่าขอแต้ม3แต้มนะครับ เทพไม่ไหวฮะ นะครับลากขึ้นมา อ๋อ แค่ได้อ่ะ5-7นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของ อุ้ยบางชันนะฮะค่ายบางชันนี้เดี๋ยวเป็นทุกคนนะฮะโบบางชัน1บางชันนะครับ แล้วก็นันบางชันนะครับ มีหลายคนนะฮะนักกีฬาสังกัด ฉายาบางชันนะครับ7-5ครับ นนท์ประเวศเสิร์ฟ หน้าสายเอาพีคเน็ตนะครับนี่ครับ คือเหลี่ยมสนามซ้อมนี้โอกาสที่เสิร์ฟน่าจะเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะ ว่าเล็งพอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมเดี่ยวกับใครได้บ้างครับพี่โยนะครับโอ้โห เวทน้องเข้มนะเยอะเลยนะฮะเพลงลาดกระบังก็น่าจะสูสีกันนะครับ โอ้โหลูกเหยียบครับ คือพื้นฐานนะฮะตะกร้อนี่พื้นทั้งคู่นะฮะ เพราะเป็นตัวชงหลักๆนะครับ5-8ครับเกม13ไม่มีเดียว นะครับเกมล็อกของ โอ้ตัวนี้มองน่าจะออกนะครับ นี่ครับซันแบ็กหายครับ โฟกัสที่ลูกเสิร์ฟนะครับ8-5ครับ ตัดหน้าขวา อุ้ยบางชันลากขึ้นไปกระโดดโอ้โห ลูกนี้ถือว่าฟิตนะฮะนะครับ มั่นใจนะครับว่า หน้าเน็ตต้องหายนะครับ พี่ชัยสวัสดีครับ แวะซ้อมครับ ไม่ ผมไม่กล้าลงสนามนี่ผมกลัวนนท์ประเวศเหลือเกินช่วงนี้ เอา คือออกไลฟ์เถอะ พี่โยผมเดียวกับ ไพ่ใดครับผมนะฮะ ไม่สำหรับน้องเจนนะไม่น่าจะผ่านน่าจะเวทเดียวกับปาเตี้ยพระรามสามนะ เอาอุ้ยนะฮะ เพราะเข่าอ่อนนะครับ แต้มขาดแล้วนะครับตอนนี้เป็น9-5นะครับ9-5ครับเกม13ไม่มีเดียวนะครับ ฝั่งของเจ้านนท์ประเวศเป็นต่อนะฮะตอนนี้ออกนะครับ เทพโยไม่มีรายการเลยครับเจ้าโก้พม่าขอแก้มือเลยครับ 10,000 บาทนะฮะ ก็ ศุกร์ที่จะมาถึงนี้นะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับนะฮะเพราะว่าเอาหลงลูกเสิร์ฟนะครับ ภาษาตะกร้อนี้เขาเรียกว่าหลงบ้านเลขที่นะครับ หลอกหน้าเท้านะฮะจังหวะหลงก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เดี่ยวหรือเปล่าศุกร์นี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับหาเงินไม่ทันครับ โอ้ยอุ้ย ออกก็ออกโพด นะครับ10-6ครับ ยอด เอาไปแล้วครับ11-6ครับ ลูกเสิร์ฟนี่คนละเข่าอ่อน นะครับ ข้อตูข้อเท้าเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ อุ้ยบางชันนะครับ อุ้ยก็มีอาการนะครับเกร็งนิดๆนะครับเพราะว่านนขายาวนะฮะ ลูกเสิร์ฟถ้าไม่คมนะครับก็โดนเกี่ยวนะครับ นี่ครับ6-10ครับ เดียวกับพี่โยได้ไหมนะฮะน้องเจนนะครับน้องเจนเอาไป7แต้มนะครับให้เสิร์ฟก่อนนะครับค่าเกมไม่ต้องเสียนะครับ คุยกันได้นะฮะแต่ว่าต้องเป็น member นะครับต้องเดี่ยวบ่อยๆนะครับ จะได้มีโปรโมชั่นให้นะครับ ออกหลังนะครับ นะครับสังเกตลูกเสิร์ฟนะฮะนี่ครับ โอ้ยนี่เป็นรองลูกเสิร์ฟนะครับ นนท์ประเวศนี้ชัวร์กว่านะฮะ10-6ครับเกม13ไม่มีเดียวนะครับ นี่แม่พลิกเน็ตอีกแล้วครับอุ้ยบางชันเอาไงครับ เอานะครับโดนส้นนะครับ ดูครับ นี่ครับ ก็ สภาพนะครับ เตะตามสภาพนะครับเจ้าอุ้ยครับ ทั้งคู่นี้เอาง่ายครับตอนนี้เวทดีกว่าปีศาจแล้วกันนะครับ ผมจะ บอกเลยนะครับว่าผมตามสายตานะฮะปีศาจไม่ผ่านนะฮะ พื้นแน่นนะครับ10-6ครับ ซ้ายนะครับ ลากขึ้นมา ไม่ข้ามนะครับ อายหมดแล้วครับ11-6ครับอุ้ยบางชันนะหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟ ใครที่ชื่นชอบตะกร้อเดี่ยวนะครับต้องเอาไปศึกษานะครับไม่ว่าจะเวียดไหนนะฮะสำหรับน้องๆนะครับ ชอบตะกร้อเดิมพันสายเดี่ยวนะฮะ ต้องดูไว้นะฮะการเช็คลูกนะครับแล้วก็ลูกเสิร์ฟนะครับ เสมอแต้มก็สู้นนท์ไม่ได้แล้วครับ11-6ครับ เดียวกับเพลงลาดกระบังผ่านไหมนะฮะเจิ้นยังไม่มีเวทนะน้องนะครับ พี่เปิดดูคัมภีร์หลายรอบแล้วนะครับไปสาย3เปิดดูพื้นเจิ้นตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วนะครับ เวทน่าจะตอนนี้น่าจะประมาณติดหนึ่งในล้านนะครับ น่าจะติดอยู่นะฮะ โอ้โหความเก๋านี่ครับ ลูกทำนะครับหยอกเล่นนะครับ สนามนี้ถือว่าฟิตนะครับสำหรับนนท์นะครับสนามซ้อมนะครับ อุ้ยถือว่ามาเยือนและเคาะสนิมนะครับ ก็ความละเอียดยังสู้นนท์ไม่ได้ครับนี่ฮะ12นะครับเซตต่อไปผมจะเดี่ยวกับนนท์นะครับ จะลองซ้อมดูไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเมื่อก่อนชนะเขานะครับแต่ตอนนี้น่าจะเหลือแต่เกิบนะครับ เพราะว่าพื้นแน่นเหลือเกินนะครับ ไม่ได้เกมครับ12-6 6-12นะครับ ขาดลอยครับ ไม่เดียวนะครับฝั่งนนท์ประเวศเหลือแต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดูครับซันแบ็กครบเครื่องครับ ถ้าเกิดน้องเจิ้นจะเดี่ยวกับ เพลงลาดกระบังนะฮะใส่ตัวเลขมาเลยนะครับไม่น่าผ่านนะครับนนท์ เพราะว่าลูกทำไม่มีนะครับมีเหลี่ยมไหมน้องปอนจนเบนสวัสดีครับ คุยนะฮะกำลังจะเสร็จให้นนท์ประเวศนะฮะ ดูครับพื้นแน่นจริงๆครับนี่ฮะ จบเกมนะครับสู้ไม่ได้ครับ